สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมบอล OnlyB เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับจะพามาหาเบ็ดนะครับ ตัวเบ็ดเชื้อรานะครับ เบ็ดเชื้อราเนี่ย status คร่าวๆนะครับ ก็จะเป็นเบ็ดกากๆตัวหนึ่ง <laughs> คือเบ็ดมันไม่ได้ดีมากนะครับ เอาไว้เป็นตัวที่ unlock ละกันนะครับสำหรับคนที่อยากได้นะครับ ผมก็จะ บอก status คร่าวๆนะครับ ก็คือว่า status ของมันนะครับ ก็คือ-10นะครับ การล่อนะครับ ก็คือ ปกติมันจะ100ใช่ไหมอันนี้ลบลงไปอีกนะครับ ก็คือช้ากว่าเดิมในการรอนะครับ ในการรอนะเราก็ต้องกดเองเยอะๆนะครับ lucky มีอยู่45นะครับ control กับยืดหยุ่น0เลยนะครับ แต่ว่าตกปลาได้สูงสุดถึง200กิโลนะครับ ตัวเบ็ดเนี้ยไม่ได้หายากมากนะครับ เข้าขั้นว่าหาง่ายเลยดีกว่านะครับ แต่ว่า ตัวที่มันจะไปทำ quest เนี่ยมันค่อนข้าง ผมลองตกดูสักพักหนึ่งอะออกยากอยู่นะ อันนี้คือฟลุก ผมฟลุกเฉยๆนะที่ได้มานะครับ คือได้เบ็ดใหม่มานะ แล้วตัว stand เรามันดึงขึ้นมาพอดีนะครับ ก็เลยโชคดีไปนะครับ ก็คือ passive ของเบ็ดตัวเนี้ยครับ ที่ผมได้ไปลองมานะ คือมันจะมีโอกาส 70% นะครับ ในการที่สเปิร์มมันจะแตกตัวปึ้งนะครับทำให้เราได้ lucky IV มาใช้นะครับ ซึ่ง lucky IV เนี่ยนะครับ มันจะบวก lucky นะครับ อยู่ที่ 45 นะครับ เอ้ยไม่ใช่45 วินาทีนะครับ แล้วก็บวก ความโชคดีเนี่ย 20% นะครับผมจะลองตกให้ดูนะ แล้วที่ผมไปลองมาคือที่มันว้าวคือว่า มันอะ stack ได้เว้ยทุกคน มัน stack เก็บเรื่อยๆได้เลย แต่ผมไม่รู้นะว่าจุดสิ้นสุดมันคือแบบเท่าไหร่ 999 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ คือ ถ้าสมมุติว่าพูดตรงนะแบบถ้าใช้สคริปต์หรือว่าอะไรเงี้ยที่แบบยาวๆนะโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเพลินอะคือจากการว่าเราจะได้ lucky ฟรีๆไป 20 ตลอดไปนะครับ แต่ว่าก็น่าละฮะ เอาเงินไปซื้อดีกว่านะเนี่ย มันจะได้ 45 ใช่ไหมอ่ะผมจะลองตก แถวนี้ปลามันไม่ค่อยเก่งนะครับ เนี่ย ถ้าเราได้อีกอ่ะ มันจะ มากกว่า 45 ถูกไหมแต่ต้องพยายามกดมันหน่อยนะ ถามว่าดีไหมผมตอบเลยว่ามัน ไม่ได้ดีขนาดนั้นครับ ไม่ได้ดีสำหรับ การที่จะไปหานะครับเอาแต่ว่ามันเอาไว้สะสมได้นะครับ เอาไว้แบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับคนอยากได้นะ เนี่ย เห็นปะพอมันเพิ่มอีก มันก็จะเพิ่มเป็น1นาทีนะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ส่วนวิธีการหาเนี่ย นะครับ เราต้องไปที่เกาะบึงเห็ดนะครับ แล้วเราก็ไปจับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ alligator นะครับ ตัวไหนนะ ผมหาบึงเห็ดนี่ ตัวนี้นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ นี่นะครับ เนี่ย เราต้องไปหาตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็ เอาไปให้ตัว quest กินนะครับผม นี่ จะพาไปนะครับ ไปกันเลย ก็ทางตัวบึงเห็ดนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณทางขวานะครับ หรือเปล่า หรือไม่ใช่ไอ้ทางขวานะครับ เรียกว่าข้างหลังดีกว่านะครับผมเรียกว่าข้างหลังนะ ข้างหลังของเมืองเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ขี่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ตัวนี้นะ เมืองนี้นะครับ ขี่ไปเรื่อยๆเลยนะครับ มันจะ ถ้าตัวอย่างผมมีเรดาร์มันจะบอกนะครับว่า alligator เนี่ยมันอยู่ประมาณตรงไหนนะ แต่คือจริงๆอ่ะมันตกได้ทุกที่นะครับ แต่ว่าจุดที่มันอยู่เยอะๆเนี่ยก็คือตรงข้างหลังตรงนี้นะครับ ข้างหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็เจอพี่เห็ดนะครับ พี่เห็ดตัวนี้แหละที่จะให้เบ็ดเรานะครับ เบ็ดเห็ดเรา เนี่ยให้เรามาตกตรงเนี้ยนะครับ แต่ผมตกยังไม่ได้นะ ผมโชคดีเฉยที่ได้นะครับ ก็เลยเอามาทำคลิปให้ทุกคนดูนะ เนี่ยพอเราตก alligator ได้ใช่ไหมครับ เราถือ alligator ไว้ในมือนะครับ แล้วเราก็ไปคุยกับพี่เห็ดนะครับ แล้วพี่เห็ดอ่ะพอคุยไปคุยไปเนี่ยพี่เห็ดก็จะบอกว่า มันจริงๆอ่ะมันอยากจะแก้แค้นเพราะว่า alligator ไปฆ่าครอบครัวเห็ดมันนะครับทำให้มันแบบครอบครัวมันตายหมดเลยนะ มันแค้น alligator นะ มันก็เลย อยากจะให้เราอ่ะไปจับ alligator มานะ แล้วเอามาให้มันฆ่ามั้งผมก็ไม่เข้าใจอ่ะ <laughs> แต่ที่แปลมันแปลมาประมาณนี้นะครับ เราก็เอามาให้พี่เห็ดกินนะครับ พี่เห็ดเรียกว่ากินดีกว่าเอามาให้พี่เห็ดกินนะครับ พอพี่เห็ดกินเสร็จเนี่ยพี่เห็ดก็จะให้เบ็ดเห็ดเรามาเลยนะครับ ให้เงินมาอีกนิดนึงนะครับ alligator เนี่ย มันเป็น ตัวที่ออกมาเฉพาะกลางคืนนะครับ คือไม่แน่ใจว่าออกกลางคืนหรือเปล่านะ แต่ตอนที่ผมตกได้ก็กลางวันนะครับ แต่ว่า status โดยรวมของ alligator นะครับ คือมันชอบหัวปลาเว้ยทุกคน มันชอบหัวปลานะครับ หัวปลา เดี๋ยวจะมีคนถามอีกว่ามันคืออะไรนะครับ หัวปลาคือตัวนี้ครับ เหยื่อที่เป็นหัวปลาตัวนี้นะครับ ถ้าใช้เนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้ได้ alligator เยอะโอกาสที่มันจะออกเยอะขึ้นนะครับ แต่ผมใช้มันก็ไม่เห็นออกนะ <laughs> นะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยมันชอบสภาพอากาศที่มีฝนตกนะครับ มีหมอก แล้วก็เวลากลางคืน alligator เนี่ยจะชอบมากๆนะครับ ชอบชอบสุดๆเลยนะครับ ทำให้มันออกไวนะครับ แต่สำหรับผมนะผมลองตกแล้วก็ <laughs> ก็ไม่เห็นมันจะออกเร็วเลย อันนี้ผมลองใช้อ่ะ ผมจะลองใช้หัวเหยื่อหัวปลานะ แล้วก็ใช้เบ็ด เป็นเบ็ดนี้กันละกันนะครับ เอ้ยไม่เอาดีกว่า เอาเบ็ดนี้ดีกว่า จะได้ตกไวๆหน่อยนะครับ เบ็ดใหม่ ไอ้ที่มี stand ด้วย จะลองตกสัก3รอบให้ดูนะครับ ว่ามันออกไหม นี่เป็นตอนกลางคืนแล้วนะ ตอนผมตกมีทั้งกลางคืนทั้งกลางวันก็ไม่ออกนะ ลองดูนะครับ คือปลาแถวนี้ไม่ได้เก่งมากนะครับ แต่จะมีตัวหนึ่งที่ผมว่ามันตึงนิดนึงนะครับ ตึงเลยแหละ ถ้าเราไม่มีเบ็ดดีๆนะ เอามันก็รีบเช้าเกิน ลองตกดู3รอบนะครับ คือจริงๆอ่ะเช้ากับ จะเช้าหรือจะกลางคืนมันก็มีโอกาสออกทั้งนั้นแหละนะครับ แค่มันมีโอกาสเยอะกับน้อยเฉยๆนะครับ มาลองกันดู ยังไม่ออกนะครับ แต่ถ้าเป็น alligator อ่ะมันจะลบ 20% นะครับ มันจะเป็นสีเขียว คือจะเป็นเหมือนเราได้ relic อะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ เฮ้ย ลบ 50 มันตัวไหนวะ ผมไม่เคยได้ อันนี้ mythic อุ้ย mythic ของด่านนี้ผมยังไม่เคยได้เลยอะ ดีเลยนะครับ ได้เก็บ mythic ไปด้วยในตัว ได้ทำคลิปให้ทุกคนดูแล้วได้เก็บ mythic ไปในตัว <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่า mythic ของด่าเกาะนี้คืออะไร ปลาอย่างนี้ <laughs> ปลาอย่างนี้ ไหนวะ mythic ไม่เห็นอะอยู่ไหนวะ อ๋อไม่ใช่นี่ลัง ไหนอะ ไหนวะ ทุกคนนี่เหรอ เอ้ยไม่ใช่ ไม่เห็นมีเลย เอ้าเมื่อกี้ได้ mythic จริงไหมเนี่ย ผมหลอนอะไรวะเนี่ยเอ้ยมันไม่มีจริงเว้ยทุกคน เอ้าผมตกอะไรคือมันไม่มีเลยอะหรืออยู่ในนี้อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่หรือเปล่า ไม่น่าใช่มั้ง อะไรฮันฮันขอลองกันหนึ่งนะทุกคน งงมาก ปลาไปไหนฮันฮัน ชื่อมันอาจจะงงๆอ๋อนี่ไงฮันฟิตโอ้โหตัวแค่เนี้ยเป็น mythic เอาจริง กดได้ไหมเนี่ยกดเล่นได้ไหมไม่ได้โอเคก็ตีซะว่ามันคือ mythic นะครับแต่ว่าตกมันตกยากจริงนะไม่ค่อยออกนะครับสงสัยตัวฮันนี่ก็น่าชอบหัวปลาเหมือนกันหรือเปล่า อ้าวไม่ได้ชอบหัวปลาเว้ย แต่ว่าออกเฉยนะครับงงเหมือนกันก็อยู่ๆก็ออกนะครับนี่ชอบแมลงนะ ก็ใครจะ มาทำก็ทำได้นะครับถือว่าเป็นเบ็ดที่น่าสะสมชิ้นหนึ่งนะผมว่ามันสวยดีนะครับเป็นเรียกว่าเป็นเบ็ดสะสมแล้วกันนะสำหรับคนที่อยากได้นะครับนี่ก็จะสวยๆแบบนี้ลองเปิดเอฟเฟกต์สุดให้ดูนะ นี่ผมไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์สุดนะครับ นี่เท่นะ ทำเป็นเล่นนะครับเนี่ยพอเราเดินใช่ป่ะมันก็จะมีแบบเหมือนสเปิร์มใช่ป่ะสเปิร์มนะครับมันก็จะตามเรามาเท่อยู่นะผมว่า เอาเรื่องอยู่นะ ลองแบบเอาไว้ข้างหลังนะ เห็นปะมันก็สวยนะจริงๆผมว่าแอบคล้ายเบ็ด mythic ด้วยซ้ำนะครับ แต่อันเนี้ยด้วยความที่มันเป็นตอนเช้านะมันอาจจะไม่ชัดนะครับเนี่ยผมว่าตอนกลางคืนน่าจะสวยกว่านี้นี่ผมจะลอง พยายามแบบมาตามร่มเงาร่มไม้อะไรเงี้ย เห็นปะเอามัวเลย มัวใช่ นึกว่ามันจะกลางคืนให้มากกว่านี้ไงโอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ